สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับวน135นะครับ โอ้โหวันนี้เราก็มาดู ตามรางรถไฟนะ เดินมาไกล <laughs> อันนี้ดึงสายอ๋อ ไฟแล้วรถไฟมาแล้ว เป็นขบวน135นะครับ กรุงเทพอุบล วิ่งยาวเลยวิ่งยาวเลย สาวก็จะ ก็สวย ลมแรงมากเลย <laughs> ไปแล้วไปแล้ว หากเข้าสถานีน้องมะลม